การเคลื่อนไหวร่างกายไม่ใช่แค่สิทธิ แต่คือโอกาสที่ทุกคนควรได้รับ แต่วันนี้หลายคนยังไม่สามารถเข้าถึงได้ ไม่ว่าจะเพราะขาดพื้นที่ ขาดความรู้ ขาดทรัพยากร หรือถูกมองข้าม เด็กบางคนไม่มีสนามวิ่งเล่น ผู้สูงอายุไม่มีพื้นที่ปลอดภัย คนทำงานไม่มีเวลา และผู้ด้อยโอกาสถูกทิ้งไว้ข้างหลัง โอกาสในการเข้าถึงกิจกรรมทางกายยังไม่เท่าเทียม SEAPAC 2025
สัมมนาด้านกิจกรรมทางกายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 2025
เวทีที่รวมพลังทุกภาคส่วน จากผู้กำหนดนโยบาย นักวิจัย นักปฏิบัติ ไปจนถึงภาครัฐและเอกชน
5-7 พฤศจิกายน 2568 ณ โรงแรม Centara Grand at CentralWorld กรุงเทพ พิเศษ ลงทะเบียน Early Bird วันนี้ถึง 15 ตุลาคมนี้เท่านั้น พร้อมรับสิทธิพิเศษมากมายภายในงาน
ร่วมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ งานวิจัยล่าสุด นวัตกรรมใหม่ และแนวปฏิบัติที่ดีที่สุด เพื่อสร้างนโยบายที่เข้าถึง และโอกาสที่เท่าเทียมให้ทุกคนในสังคม
บรรยายพิเศษจากผู้เชี่ยวชาญระดับโลก แลกเปลี่ยนงานวิจัยและโมเดลใหม่ๆ เวิร์กช็อปเชิงปฏิบัติการหลากหลายหัวข้อ นิทรรศการและพิชชิ่งไอเดียสร้างสรรค์ พร้อมสัมผัสประสบการณ์วัฒนธรรมไทยในเทศกาลลอยกระทง 3 วันเต็มกับการเรียนรู้ เชื่อมโยง และสร้างการเปลี่ยนแปลง
ถึงเวลาแล้วที่เราจะร่วมกันสร้างโอกาสที่เท่าเทียม ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร มาจากไหน ร่วมสร้างสังคมที่ทุกคนเคลื่อนไหวได้อย่างเท่าเทียม Uniting Movement - A Collective Action for Equitable Opportunities in Physical Activity SEAPAC 2025